Key Signature EP หนึ่ง ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำคือท่องจำให้ขึ้นใจ สิ่งที่เราต้องจำมีอยู่ สอง อย่าง Key Signature ทาง sharp และทางแฟลตทาง sharp ประกอบด้วยโน้ตฟาโดซอลเลลามีทีและเครื่องหมายทางแฟลตประกอบด้วยโน้ตทีมีลาเลซอนโดฟาเหตุผลที่ให้ท่องจำจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจ Key Signature ได้ง่ายขึ้น เริ่มต้นจาก Major Scale พื้นฐานแรก Key C Major ไม่ติด sharp ไม่ติดแฟลตประกอบด้วยโน้ตตามตัวอย่าง ลำดับต่อไป Key Signature ทาง sharp ผมจะสรุปทุกอย่างให้เพื่อนๆนำวิธีคิดไปปฏิบัติ คีย์ G มี หนึ่ง sharp ประกอบด้วยโน้ตตามตัวอย่าง คีย์ D สอง sharp คีย์ A สาม sharp คีย์ E สี่ sharp คีย์ B ห้า sharp คีย์ F sharp หก sharp และคีย์ C sharp เจ็ด sharp ลำดับต่อไป Key Signature ทางแฟลตเริ่มต้นจากคีย์ F หนึ่ง แฟลตลำดับต่อไปคีย์ B flat สอง flat คีย์ E flat สาม แฟลตต่อไปคีย์ A flat สี่ flat คีย์ D flat ห้า flat คีย์ G flat หก แฟลตและคีย์ C flat เจ็ด แฟลตลองนำวิธีคิดไปปฏิบัติกับเครื่องดนตรีที่เราถนัดลองกด stop และทำความเข้าใจไปทีละคีย์นำไปใช้ปฏิบัติเริ่มจากช้าๆ จนกว่าเราจะชำนาญ